แดด
ดีที่ไม่ตาย
ย่านที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในย่านที่แพงที่สุด
ไทรเบคาหรือ Triangle Below Canal เรียก
ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ได้รับอิทธิพลมาจากกรีกนั่นก็คือการโชว์โครงสร้างภายในของอาคารนะคะ
ของ Taylor Swift
ได้ทำการเชื่อมตึกทั้งสองเพื่อที่จะเข้าสู่อาคารโดยที่ไม่ต้องลงจากรถ
ที่โรงงานย้ายออกเนี่ย artist เข้ามา
วีก็คือตาบวม แต่เขาเรียกเหมือนฉีดฟิลเลอร์มาตาตึงเป็นวงกลมมาสามอาทิตย์แล้วค่ะ
ยังเออ เออ มันเสียใจ มันทำให้เราเติบโตมันคือ
เนี่ยดีมากเลยอะอากาศอะ
โหแดด
ดีที่ไม่ตาย ร้อนมากขอบ่นอีก
ตอนนั้นน่ะ จะทอดไข่อะ
วันนี้เราเดินอยู่ในย่านไทรเบกา ย่านที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหนึ่งในย่านที่แพงที่สุดในโลก เป็น most expensive zip code ของนิวยอร์ก อ้างอิงมาจากหน่วยงานจัดเก็บภาษี รายได้เฉลี่ยของคนที่อยู่แถวนี้ตกอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าถึงสองล้านเจ็ดก็เกือบเกือบร้อยล้าน ค่าเช่าหนึ่งห้องนอน เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์
หลบแดด
ปีนี้หาผัวให้ได้ค่ะ
ไทรเบคาหรือ Triangle Below Canal เรียกมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่ามันตั้งอยู่ใต้ถนน Canal Street ประกอบด้วย Broadway West Sea แล้วก็ West Street ล้อมด้วย Chinatown โซโห ไฟไดฮัดสันสแควร์
หนึ่งในจุดเด่นของย่านนี้คือรูปแบบทางสถาปัตยกรรมเป็นแบบ Neo Greek Design ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ได้รับอิทธิพลมาจากกรีก แล้วก็เหล็กดัด การตกแต่งภายในก็จะเป็นแบบ loft นั่นก็คือการโชว์โครงสร้างภายในของอาคารนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ตรง Franklin Street ซึ่งก็คือตรงเนี้ยด้านหลังของเราจะเป็นบ้านของ Taylor Swift คือ ที่นางซื้อเนี่ยคือหนึ่ง
สามหลังเหรอ
สามหลังแล้วติดกันหมดเลย ข้างหลังที่มี canopy ตรงเนี้ยเนี่ย
นั่นก็คือที่พี่โคล่าพูดคือกันศาสตร์นะคะคุณผู้ชมดิฉันแปลไทยให้
กันศาสตร์กันศาสตร์ตึกนั้นน่ะคือเขานางซื้อเพนท์เฮาส์มาในราคายี่สิบ ล้านในปี สองพันสิบสี่ แล้วต่ออีก สี่ ปีต่อมาเนี่ยนางแต่ในระหว่างก่อนที่นางจะซื้อชั้นสองอ่ะนางซื้อหลังนี้เลย
หลังนี้ที่ฉันกำลังอิงอยู่
ใครนะ อีประตู ประตูฟ้าเนี่ยนางซื้อมาเป็นหลังที่สองแล้วคือเหมือนกับคือมันติดกันเลยอ่ะหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าห้า
ข่าวลือกันว่าเทเลอร์ได้ทำการเชื่อมตึกทั้งสองเพื่อที่จะเข้าสู่อาคารโดยที่ไม่ต้องลงจากรถ ระหว่างที่ทำการต่อเติมตึกหลังที่สองก็ได้มาเช่าอยู่ตรง West Village หน้าตาธรรมดาแบบนี้แต่มีสระว่ายน้ำในตัว
มีการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นและวิวดีมากๆด้วยค่ะ
เมื่อก่อนย่านเนี้ยเป็นโรงงานอุตสาหกรรมพวกอาหารแห้งแล้วก็ textile ตั้งแต่ในปีหนึ่งพันเก้าร้อย
อืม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 
something อ่ะเสร็จแล้วพอในช่วงหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเขาก็ย้ายออก
อ๋อ
พอสิ่งที่เกิดขึ้นใน ware กับ warehouse ในนิวยอร์กคือหลังจากที่โรงงานย้ายออกเนี่ย artist เข้ามา
ต่อมาไม่นานเหล่าศิลปินก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ยื่นขอให้พวกเขาสามารถใช้งานอาคารเหล่านี้ได้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยกับที่ทางนิวยอร์กได้มีการวางแผนปรับปรุงยกระดับพื้นที่แถวนี้ ในเวลาไม่นาน แถวนี้ก็กลายเป็น upscale residence ขึ้นมา
ไอ้เกิด
มันแพงเพราะอะไรรู้ป่ะ
แพงมากแพงที่สุดในโลก
เพราะว่าคุณหญิงเขามาอยู่ที่นี่ไงมันก็เลยแพงขึ้นมา
คือย่านเนี้ยเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นริมน้ำริมน้ำมาคือมีสี่ห้าหกไอมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ็น คิว อาร์ ดับเบิลยู คือเหมือนแบบเข้าใจกลางไทม์สแควร์หรืออะไรเงี้ยไปแบบแป๊บเดียวสิบนาทีถึงอ่ะเออ
แต่ว่าเอาจริงๆนะย่านเนี้ยมันแพงมันมีรถไฟหลายสายแต่มันก็สงบมันไม่เหมือนกับที่คุณไปอยู่ไทม์สแควร์ที่แบบมีรถไฟสายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะเออ
มีทุกสายแต่ว่ามันวุ่นวายเป็นไทม์สแควร์ที่แบบ มัน มันไม่อย่างเงี้ยมันไม่เงียบมันไม่สามารถที่จะแบบเออมันมองเห็นความ artist ได้เลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่า artist ต้องอยู่กับความเงียบอยู่กับความแบบ จรรโลงอ่ะ
อืม
ก็คือถ้าคุณเป็นแฟนคลับ Taylor Swift นะคะคุณก็มาถ่ายรูปหน้าบ้านนางนะคะซึ่งเป็นการที่คุณจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่านางมีกล้องอยู่ตลอดเกือบเยอะไปหมดนะคะ
กล้องเต็มมาก ใช่ใช่
คุณจะมาตั้งเต็นท์แบบเป็นติ่งเกาหลีนอนรอไม่ได้นะคะที่นี่มหานครนิวยอร์ก
อย่างที่น้องการดาบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วพอมาเดินข้างในไทรเบคามันสงบจริงๆ แม้ว่ามันจะถูกแวดล้อมด้วยไชน่าทาวน์โซโหหรือว่า Financial District ที่เป็นแหล่งนักท่องเที่ยว ไทรเบคามีความเป็นชุมชนในตัวเองสูงมาก ก็จะเป็น Family Friendly คนที่อยู่ในชุมชนก็เหมือนจะรู้จักกันเองทั้งนั้น แถมไทรเบคายังมีโรงเรียน Middle School และ High School ที่คุณภาพดีคือ พี เอส หนึ่งห้าศูนย์ พี เอส สองสามสี่ Private Law School เอ่อ Community College คนดังที่อยู่แถวนี้ก็มีทั้ง Beyoncé Jay-Z Meryl Streep Harry Styles และกาดา
อ่ะ ไหนยังไงว่ามา
เราว่าไง
ทำไมถึงแบบว่าทำไม
นี่แหละก็มันก็สาม week แล้วไหมพี่โค
เออ
ตั้งแต่ อี พี ที่เราทำด้วยกันก็คือครั้งแรกเพิ่งเลิก
ครั้งแรก
แล้วก็มาอันเนี้ย
เอ
week เนี้ยที่เราถ่ายกันอยู่ก็คือสาม
อ
week ก็คือตาบวม แต่ก็คือสวยไง
ยังไม่หายยังไม่เออ
feeling เหมือนฉีดฟิลเลอร์มาตาตึง
เออ
<laughs> ก็ นั่นแหละวันนี้ที่อยากชวนพี่โคมาเดินเล่นแล้วก็ดูสิ่งต่างๆอันจรรโลงใจศิวิไลรวมไปถึงไปบ้าน Taylor Swift ด้วย
เออ
ก็เพราะว่า หนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูฟังเพลง Taylor เยอะมาก
อืม
แบบอินมากกับเพลงที่แบบ สิบห้านาทีของนาง
เออแต่ว่าเพลงนางมันจะไม่ใช่แบบ sober แบบฉันจะไม่ไหว่ฉันจะแบบอยู่แต่คือแบบฉันก็ก็ต้องไปต่อนะฉันก็เหมือนแบ่บอะไรอย่างเงี้ยเหมือ่นแบบเออ
ไม ใช ใช ใช่ คือจริงๆอะหนูชอบเทเลอร์อยู่แล้วแต่แบบพออกหักใช่ป่ะแล้วแบบมาฟังเพลงนางอะ
ก็แค่รู้สึกดีขึ้น
ก็จะมีความแบบใช
อื่
แบบอย่างเพลง
ม
All Too Well อย่างเงี้ย
เข้มแข็งขึ้นนะอะไร
มันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราต้อง move on เว้ยใช่ แต่เรา move on เป็นวงกลมมาสามอาทิตย์แล้วค่ะ
เออไม่เป็นไรวันนี้เราจะชุบหลุดออกไป
แต่คือหนูก็ยังโชคดีที่ยังย้ำกับตัวเองเสมอว่าโชคดีที่แบบมีพี่โคมีทุกคนคอยโทรมาคอยถาม คอยแบบเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะกลับไปหาบ๊อบบ้าง ก็ยอมรับกันตรงต่อหน้ากล้องนี่แหละค่ะ เพราะว่าดิฉันก็ยัง move on เป็นวงกลมแบบ แค่เขาบอกอะไรมาว่าแบบเออตอนเนี้ยเขาแบบ อ่ะ topic ง่ายๆ ไม่มีข้าวสวยกิน หนูก็แบบ
ไปค่ะชะนีหุงข้าว
ไปค่ะ <laughs>
ชะนีโอ้ย
แต่ว่าทางทางนั้นแหละก็อย่างที่ทุกๆคนบอกอะเวลาเราบอกเลิกใครอะหมายถึงว่าเวลาเราบอกเพื่อนเราเนี้ยพี่โคเลิกเลย คนนี้ไม่ดีเลิกไปเลิกไป เราบอกง่าย
ในการทำจริงอ่ะมันมันไม่เออ
มันยาก
อืมเข้าใจ
เหมือนกับเพลงของเทเลอร์หนูว่าเขาก็แต่งยากเหมือนกันนะ
อย่าง All Too Well นี่นานมาก
ตอนที่เราอยู่ด้วยกันน่ะเราทะเลาะกันใช่มันทะเลาะกันทุกคู่แหละ แต่ว่าในการทะเลาะกันน่ะมันทำให้เราเติบโตขึ้นหรือเปล่า มันทำให้เราเรียนรู้เขาหรือเปล่า
ประเด็นของการทะเลาะมันคือการมันน่าจะเป็นเรื่องของการเรียนส่วนใหญ่ที่พูดกันก็คือทำให้เรียนรู้กันมากขึ้นทั้งเรียนรู้เขาและเราด้วยเรารู้ในสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวเขาและแล้วเราก็เหมือนแบบทำยังไงให้มันถึงจะ
ใช่
fit in เขาจะแก้ยังไงเราจะแก้ยังไงแก้ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ avoid หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์มันคือเขาบอกว่าคู่ที่ยืนอยู่ด้วยกันยาวอ่ะคือเขา commit ในความสัมพันธ์เขาไม่ใช่ฉัน commit ในตัวเธอเธอ commit ไม่ใช่นะเขา commit ใน relationship มันใหญ่กว่าคนสองคนอ่ะเขาจะแบบเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยเหมือนแบบเขาเลยบอกว่าโตไปด้วยกันได้การที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันเป็น
ถูก
best friend ได้ communication สำคัญการ keep ความเป็นตัวของตัวเอง as individual แล้วเราเราก็มาบวกกันการไม่ลงรอยการผิดหวังการเสียใจ
อืม
มันทำให้เราเติบโตมันคือปัญหาในสิ่งถ้าเราอยู่โดยราบรื่นเลยโดยไม่เจออะไรเลย
หนูว่าไม่มี
มันไม่ <laughs> ชีวิตมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นจุดอย่างนี้เฉยๆไม่ได้ไปไหน
แม้ แม้แต่พระพุทธเจ้าเขายังไม่มีชีวิตที่ราบรื่นเลยนะ
ใช่แบบ
ถูกปะ
ใช่ค่ะก็ยังมีเจอปัญหามีอะไรอย่างนี้มาตลอด
อืม
จนไม่อยากจะเป็น success
อะไรที่มันเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องที่เราแบบ เอาจริงยอมเขาไม่ได้ก็มีนะ แต่ก็ยอม
อืม อืม
เพราะรู้สึกว่าเราอยากประคองความรักอะ
เออ
และความรักมันเวลาเราไปทำงานเนี่ยพี่โคอย่างเราไปทำงานร้านอาหารเราก็เห็นนะคนแก่แล้วเนี่ยแก่แบบแก่แบบหกเจ็ดสิบอะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ด้วยกันเงงเงงงงแล้วเขาจะไม่ทะเลาะกันเด้อ
อืม อืม
บางทีผู้หญิงแบบ อ่านหนังอ่านไม่เห็นดวงตาเขาไม่ดีเงี้ยคุณตาก็แบบมาดูแลผู้หญิงก็รำคาญคุณยายรำคาญมันก็มีเว้ยแบบ หนูว่าทุกคู่อ่ะมัน รักกันแล้วแต่งงานกันแล้วมีลูกกันแล้วเขายังเลิกกันได้เลย
ใช่ แต่ว่าพี่คนที่อยู่ยาวๆอ่ะ สุดท้ายแล้วพี่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรักที่เขาทำให้อยู่ด้วยกันมันคือความเป็นเพื่อน
ความเข้าใจ
ด้วยความเข้าใจความเป็นเพื่อนด้วยเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนที่เลิกกันหรือว่าแดะความเป็นเพื่อนอ่ะต่างหากที่หมดไป
จริง ถูก
เออความ
เพราะว่าหนูอ่ะ มีแฟนก่อนหน้าบ๊อบอ่ะสิบสองปี
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันพอเขามีแฟนใหม่ก็เลิกเป็นเพื่อนแล้ว
แต่แต่มันก็ make sense นะเพราะว่า
แต่มันก็ make sense ใช่
week เราเนี่ยถามว่าตัวเองเรียนรู้อะไรในสาม week บ้าง
เรียนรู้เหรอคะ
หมายถึงว่าตัวเองแบบ
เดี๋ยวพูดไปแล้วก็เดี๋ยวเขาแบบว่ามันจะดูแบบเออฉันเป็นคนร้ายๆหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ทำก็คือณณตอนเนี้ยมัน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 เป็นมันเหมือนเป็นการเก็บบันทึกความเรื่องราวความของเราเนอะว่าแบบการเติบโตของเราเป็นยังไงณตอนเนี้ยผ่านมาสาม week แล้วเราเราคิดว่าเรา จับหลักอะไรได้บ้างหรือยัง
อย่างแรกเลยนะ หนูมองย้อนกลับไปดูตัวเองอะเอาอย่างแรกแบบเห็นชัดพี่โคก็มองเห็นตอนเนี้ย คือสีผม อย่างแรกเลยก็คือสีผมค่ะพี่โค
อืม
คืออยู่กับบ๊อบมาสี่ปีอะไม่ได้ทำสีผมเลยอะ ทั้งๆที่หนูอะก่อนหน้านี้อะภาพ insert ขึ้นค่ะ หนูมีสีผมแบบว่าสายไหมเป็นสีชมพู สีเขียว สีแดง สีนู่นสีนี่ เพราะว่าเติบโตมากับร้านทำผมข้างๆบ้าน เราก็ชอบทำสีผม แต่พออยู่กับบ๊อบอะสีดำล้วนเลยสี่ปี
ตอนนี้ความรักตัวเองกลับขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ถ้าถามหนูเหรอ
จากตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ย
ก็เยอะหลายเปอร์เซ็นต์ มันวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่า
ในความรู้สึกว่าแบบ
ได้ทำอะไรหลายอย่าง
ความเอาใจใส่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทำอะไรหลายอย่าง
ได้ดูแลตัวเองทำสีผมที่อยากทำสวยขึ้น่มีความ
เออ ใช ใช่
เอ่ออีกสักพักก็จะ adapt กับความเป็นซิงเกิลแล้วความเป็นตัวเองก็จะกลับมามากขึ้น
หนูคิดว่าอย่างนั้น
strong ขึ้น
เพราะว่าแบบเวลาหนูเจอพี่โคล่าหรือหนูเจอใครที่แบบมีความรักที่มันแบบทุลักทุเลทัวร์ หนูก็จะรู้สึกว่าแบบของเราแม่งดูขี้หมูขี้หมาไปเลยอะแบบ
เออ
ดูแบบ เอาจริงแค่คนคนเดียวที่เขาไม่รักเราอะแต่ว่า เรารักเขาไงเออเราก็ยัง move on เป็นวงกลม แต่วันหนึ่งอะถ้าเรา
เออ
fix แบบ มัน stable กับทุกๆอย่างกับความคิดกับอะไรอย่างนี้แล้วอะ ถึงวันนั้นอะเราคงแบบ บายแยก
ใช่
เมื่อวานนี้ดูหนังเรื่องหนึ่งด้วย How to be Single แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
นั่นแหละ คือวันหนึ่งคุณจะกลับมา แบบ หาเราอ่ะ มันจะยากแล้วนะ ถ้าคุณไม่รีบกลับมาตอนนี้
อืม
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รีบแท็กมา คุณจะกลับมายากแล้ว เพราะว่าหนึ่งเรามีเวลาคิดแล้วว่า ชีวิตเราต้องการอะไร อะไรคือความสุข เงินคือความสุข การได้ดูแลที่บ้านคือความสุข ได้กลับมาดูแลที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ได้ทำหลาย ๆ อย่างที่อยากทำ ได้ไปในหลาย ๆ ที่ที่อยากไป ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ แต่สิ่งที่เสียใจคือ สิ่งที่เราทำให้เขาทุกอย่างอ่ะเขาไม่ได้มองมันเลยว่ามันเป็นคุณค่าอย่างหนึ่งคนเรามันต้อง move on อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงเวลานั้นอ่ะเรามีความสุขด้วยกันจริงๆก็ให้ความสุขนั้นอ่ะมันเป็นความทรงจำที่ดี
เออแต่
ของเราดีกว่าแต่สำหรับ่เขาก็อาจจะไม่ใช่ความทรงจำที่ดี
ใช แต่พี่จะบอกว่าทั้งนี้ทั้งผิดพลาดไปอ่ะเธอจะต้องให้อภัยตัวเองแล้วก็เริ่มใหม่ในทุกวินาทีพยายามทำอย่างนั้นตลอด
อืม
เออถ้าเธอสังเกตตัวเองอ่ะทุกวินาทีที่เธออยู่อ่ะเธอไม่ได้มีความทุกข์นะแต่เมื่อไหร่ที่เธอแกว่งไปข้างหน้าหรือแกว่งไปข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่
เออ อย่างพี่อ่ะพี่ชอบตั้งจิตอธิษฐานจิตขอให้ฉันด้วยแบบว่าเรามาขอให้เจอแต่คนดีๆขอให้มีแต่กัลยาณมิตรขอให้แวดล้อมด้วยคนที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีหรืออะไรเงี้ยเนี่ยก็ถ้าเราตั้งใจไว้อย่างนั้นบ่อยๆพี่ก็เชื่อว่าเราก็จะเหมือนแบบ
อืม
ก็คิดแต่สิ่งที่ดีไว้ละกันคิดดีทำดีพูดดีอะเธอเนาะ
จริง
โอเค
เอาล่ะ
เราจะ
เทปนี้เราก็อัปเดตกันพอประมาณเดี๋ยวผ่านไปสักเดือนสองเดือนมาอัปเดตใหม่
เออ วันนี้ไออันเนี้ยเป็นอัปเดตอาทิตย์ที่สามเดี๋ยวเราจะลองดูกันต่อไปว่า
ใช่ก็ดูเอาว่าอาทิตย์ที่สามตายังปิดอยู่
เดี๋ยวเราลองดูกันว่า จะเราจะใช้เวลากันนานขนาดไหนแล้วเราจะเป็นยังไง
ของพี่โคล่านานสุดกี่ move on นานสุดกี่ปีกี่เดือน
โอ้โห กูเนี่ยอย่าให้พูดเลย
เนี่ยก็ ถ้าใจกายกับปากเก่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เออ โอ้ย
ไปกันดีกว่าพี่โค
กว่ากว่าจะมาถึงตรงแบบกล้าพูดเล่าให้คนอื่นฟังเงี้ยเพราะได้เอาจริงๆที่กล้าพูดให้คนอื่นฟังอย่างได้เพราะตัวเองผ่านมาแล้วแล้วคือทำมาแล้วก็เลยค่อนข้างกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอออันนี้คือเพราะว่าอันนี้คือตัวเองทำมาจริงๆถ้าเกิดตัวเองไม่ได้ทำก็คงจะแบบ
อืม อืม
แหมมึงไม่ได้ทำแล้วมากล้าสอนคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่นางก็พูดดีอยู่เนาะคุณผู้ชมเนาะยังไงวันนี้เราก็ไปกันดีกว่าเพราะว่าเริ่มเกรียมแล้ว
เออ โอ้ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
เดี๋ยวจะต้องหาคนเข้าพาเข้าห้อง
ร้อนมาก
ไม่ไหวแล้วไปแล้วค่ะ